ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel นะครับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการทำน้ำยาเร่งรากนะครับแบบเร่งด่วนนะครับคือทำแล้วใช้ได้ทันทีนะครับไม่ต้องผ่านการหมักนะครับผมนะครับซึ่งส่วนประกอบต่างๆนะครับก็จะมีหนึ่งครับจะเป็นเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับจะเป็น เอ็ม ร้อย ก็ได้ครับผมจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้กระทิงแดงนะครับกระทิงแดงลิโพอะไรก็ได้นะครับเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ นะครับต่อมาก็จะเป็นกะปินะครับกะปิก็หนึ่งช้อนนะครับเพราะว่ากะปิในกะปินี่ครับมันจะมีของไคโตซานนะครับไคโตซานตัวนี้ก็คือจะเป็นอาหารของพืชนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นนะครับ ผงชูรสนะครับผงชูรสตัวนี้ก็คือหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนผงชูรสตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นจะช่วยในการเร่งนะครับให้พืชนะครับต้องการอาหารให้พืชอยากกินอาหารนะครับเพราะว่าพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายๆคนเรานี่แหละครับนะครับอ่ะนะครับตอนแรกเรามาทำกันเลยนะครับ นะครับ อันแรกนะครับเราเทนะครับเครื่องดื่มบำรุงกำลังลงไปก่อนนะครับเทหมดขวดเลยนะครับนะครับเราทำผสมไว้นะครับเราจะใช้เอาเข้ามาผสมน้ำใช้เองนะครับ ต่อไปก็เป็นกะปินะครับกะปินี่หนึ่งช้อนนะครับเพื่อนๆ ครับแล้วต่อไปครับผมก็จะเป็นผงชูรสนะครับผงชูรสนี่ก็คือหนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็ต้องคนให้มันละเอียดนะครับตีให้มันเข้ากันนะครับ มันก็จะ ละเอียด ละเอียดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ากะปิเราต้องค่อยๆคนนะครับ คนจนให้ละเอียด กะปิมัน แบบละลายให้หมดนะครับ น้ำยาเร่งรากตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเราสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ เป็นปีเลยนะครับนะครับคืออย่าให้โดนแสงแดดนะครับผมแค่นั้นเองเราเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เพราะว่าไคโตซานนะครับจะเป็นอาหารของพืชนะครับจะช่วยในการเร่งนะครับเร่งการเจริญเติบโตเร่งรากนะครับของพืชนะครับ แค่นี้ ก็ถือว่านะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำยาเร่งรากนะครับ ครับขั้นต่อไปเราก็เตรียมภาชนะนะครับที่เก็บไว้นะครับจะเก็บไว้ไว้ใช้นะครับเพราะเวลาเราใช้นะครับเราไม่ได้ใช้เยอะนะครับเพื่อนๆนะครับอยู่ที่การใช้ด้วยนะครับอันนี้นะครับน้ำยาเร่งรากตัวนี้นะครับจะเหมาะมากนะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับที่จะปลูกมันสำปะหลังนะครับตัวนี้นะครับเราสามารถใช้สอง สองช้อนนะครับสองช้อนต่อน้ำ สองลิตรนะครับ คือแช่ท่อนพัน ท่อนพันนะครับไว้นะครับหรือเราจะเอาท่อนพันนะครับมาจุ่มก็ได้นะครับจุ่มไว้นะครับแล้วก็ผึ่งไว้สักห้านาทีนะครับผึ่งให้มันแห้งนะครับเพราะว่าถ้าเรา จุ่มแล้วเราไปปักเลยนะครับ เกิดการเน่านะครับเพราะว่ามันยังไม่แห้งนะครับเราต้องผึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับต้องผึ่งให้มันแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ครับ ครับ นี่ครับยังไม่ละเอียดดีแล้วก็เขย่าก่อนก็ได้นะครับ เขย่าให้มันเข้ากันนะครับ ครับนี่ครับเขย่าเข้ากันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับ วิธีการใช้นะครับเราก็จะนะครับ สองช้อนแต่นี่ผมมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะใช้นิดเดียวนะครับ เราเทแค่ประมาณสัก สองฝานะครับ ครับหนึ่งฝา สองฝานะครับ ครับสองฝานะครับเราก็จะนะครับเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ น้ำเปล่าลงไปไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนใส่ให้พอ ครับว่าเราจะจุ่มรากลงไปแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับแล้วก็คนนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ ทีนี้นะครับ ในการชำนะครับเพื่อนๆนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับวิธีการชำของเรานะครับคือเรา บางครั้งนะครับ เราจะไปตลาดใช่ไหมฮะเราซื้อผักที่เขาแบ่งขายมาอันนี้ก็จะเป็นโหระพานะครับบางทีเรากินไม่หมดใช่ไหมครับเพื่อนหรือว่าเราทำกับข้าวแล้วมันเหลือนะครับ วิธีการชำนะครับเราก็ใช้มือนี่เลยนะครับเด็ดออกเลยนะครับ ครับคือเด็ดใบออกให้เยอะที่สุดนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับ ครับ นะครับ เราต้องดูนิดนึงนะครับคือตรงนี้ครับผมมันจะเกิดรากนะครับเราไม่ต้องเอาอันแก่มากนะครับ อันอ่อนมากให้พอดีพอดีนะครับแล้วก็ นี่นะครับแล้วก็ตัดใบไม่ให้มันเหลือมากนะไม่ให้ต้องให้เหลือเยอะนะครับ ครับคือลดใบเหลือไว้ตรงยอดนิดเดียวนะครับแล้วก็จุ่มไว้นะครับ นะครับ แล้วก็จุ่มแช่ไว้นะครับ ไว้สามนาทีนะครับ นำมาผึ่งไว้นะครับให้กิ่งมันแห้งนะครับตรงที่เราแช่ไว้ตรงนี้นะครับ คือถ้าเรานำกิ่งที่เรา นำขึ้นมาจากน้ำน้ำยาแช่น้ำยาเร่งรากใช่ไหมครับถ้าเราไม่ผึ่งให้แห้งตรงนี้โคนตรงนี้ครับมันจะเน่านะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้ครับมันจะเน่านะครับ คือมันจะไม่ติดเลยนะครับ ครับหลังจากนะครับที่เราผึ่งนะครับ กิ่งที่เราจะปักไว้แล้วนะครับ พอมันแห้งใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เสียบออกไปเลย นะครับ จริงๆนะครับกิ่งของโหระพานะครับ ถึงเราไม่แช่น้ำยาเร่งรากใช่ไหมครับเราเอามาปักนะครับแต่ตัวนี้มันก็ มันก็งอกอยู่แล้วครับมันก็ติดอยู่แล้วแต่คือจริงๆเราอยาก อันนี้เรามาทำให้เพื่อนดูนะครับวิธีการใช้น้ำยาเร่งรากนะครับแค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ น้ำยาเร่งรากนะครับสูตรเร่งด่วนนะครับทำเสร็จใช้ได้ทันทีนะครับไอ้ตัวนี้ที่เหลือนะครับเราก็จะเอาไปเก็บไว้นะครับ แต่ตัวนี้นะเพื่อนๆทุกครั้งนะครับ มันก็จะเกิดแก๊สอยู่เหมือนกันเพราะมีของกะปินะครับเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็สามวันนะครับเราก็มาคาย คายออกนะครับเพื่อให้ไล่แก๊สออกไปนะครับผมแค่นั้นเองนะครับวิธีการง่ายๆนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับการ ทำน้ำยาเร่งรากสูตรเร่งด่วนนะครับไปใช้ในการปักชำกิ่งพันธุ์ของเรานะครับหรือใช้ในการเกษตรนะครับ ผมว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะชอบนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขกับการทำเกษตรปลอดสารพิษนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ